สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ moodeang jang ในเกม Kawaii Academy นะคะ เป็นเกมที่ไม่รู้ว่าเก่าหรือไม่นะ โหลดมาเล่นดูนะ เห็นดูน่ารักน่ารัก มันก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกนะคะ ก็มันเป็นเกมแนวแบบว่า กดกาชาปองเอาตัวไปเอาตัวแบบไปสู้แล้วก็ผ่านด่านตามเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ ก็มาดูแต่ละบทกันเลย แต่อันนี้เพิ่งเริ่มเล่นนะ โหมดบางโหมดอาจจะไม่เปิดนะ ตู้หยอดเหรียญก็คือที่เอาอ่าที่เอานักรบสาวหรือว่าไอ้พวกที่เห็นเมื่อกี้นะ ซึ่งมันจะอยู่ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นนักรบสาวแบบดีๆแบบทองๆนะฮะ ชุดสีฟ้านักรบสาวแน่ใช่ และอันนี้ก็แจกไอเทมด้วย อันนี้จะเป็นปกตินะ โอ้ ซื้อหนึ่งอัน อะไรวะ ใบสัญญา เดี๋ยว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  นะคะ โอ้ แม่งยังโหด อ่า อันนี้ก็น่าจะยังไม่เปิดนะคะ โอเค ก็ไปดูหมวดนักรบสาวตรงนี้ก็เลยจะบอกว่าเรามีนักรบสาวอันไหนบ้างนะคะ แล้วก็เป็นที่ใส่แบบว่าอุปกรณ์เสริมอย่างที่กดไปแค่นี้นะ นี่มันก็เราก็ใส่หูกระต่ายนะ แต่มันจะไม่โผล่ขึ้นเหมือนเป็นแบบว่าคล้ายๆเกราะใส่นะคะ อืม อันนี้ก็เป็นค้อน อันนี้ก็อะไรแบบนี้พัฒนาทุยไม่ได้ละ เอส ที อาร์ Sting เหรอวะ นี่ก็เป็นตัวที่เหลือนะ ก็สวยนะ ดูรูปไหน น่ารักนะ อันนี้จะเป็นตัวขี่แพนด้า เป็นสายแบบสายโจมตีไกลนะคะ ตัวนั้นสิบแปดบวกอย่ายุ่งกับมัน ต่อไปไปดูเป้นะคะ คืออะไรวะ คืออะไรวะ <laughs> ไอ้นี่คืออะไรอะ ใบสายอ๋อ ต้องมีแบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยปวดหัว คือแบบอาจจะเป็นเอามารวมกันแล้วได้เป็นตัวแล้วนี้มาใช่ปะ กิจกรรม มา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 ภารกิจ เพราะภารกิจอันนี้มันไอ้นั่น ไปยัง โอเค อันนี้ก็เป็นมุมภารกิจนะคะ จะได้พวกเพชรนะ แต่เพชรรู้สึกจะหายากหน่อย ไปเป้ เป้ก็คืออันนี้นะ เป็นที่เก็บของ มีแค่เนี้ย เมล เมลน่าจะเป็นพวกที่เกมส่งมาโอ้โหแก โหดเกินไปปะลองไปดูโหมดเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ก็ของตัว moodeang jang มันก็มีแค่นิดเดียวนะ ถึงตรงนี้แล้วเล่นไปสองด่านละทับศัตรู ทับศัตรู อุ้ยได้พาสเตอร์ด้วย โอเคไป ค่ะก็มีแค่นี้นะ ก็มันตอนแรกมันจะให้มันนักรบสาวมันสามมันไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แต่น่าจะเหมือน น่ารักเนาะ นี่ดูอย่างแรงอะ่ะ โอ้โหรถเยอะขึ้นอะ่ะ อีเหี้ยแม่งลุมตายซะ มันก็ยืนเฉยๆกันเนาะ ตายมึงตาย มันก็จะมีของให้เก็บนะแต่เราต้องเก็บเองนะ ใครจะหรือว่าต้องเก็บเองไม่รู้เลย แต่เราเก็บเองนะ นี่พลังน้ำหมาป่า what the fuck ไม่ไม่รู้จะตั้งชื่อท่าว่าอะไรแต่มันดูเหมือนหมาป่าที่มันเป็นน้ำอะนะ เฮ้ยโจมตี เอื้อ อะไรเข้าตัวกูวะอะไรประมาณนั้นนะเฮ้ยตัวนี้น่ารักอะดูค่ะ ฮะอะไรเนี่ย พวกเด็กหน้าใหม่โลกิ โลกินั่นมันพี่ทอหรือเปล่าวะ <laughs> พวกเด็กหน้าใหม่ทั้งหลายรีบๆเข้ามาต่อแถวจ่ายเงินค่าเล่าเรียน โชตะ โชคุอะไรกันต้องจ่ายเงินต้องจ่ายเกิดเนี่ยแต่เมื่อวานพี่ จ่ายนะเออนั่นแหละเออไม่เอาละ แม่งไม่อ่านละดอก เรื่องก็มันก็เป็นโหมดนะเรื่องของเกมเนี้ยนะคะ มาลุมลุมลุม มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยหรือไงวะอีเด็กนี่อีผมดำอะนะ ฮะ คืออะไรชื่อเราปะ A N G แดงเออเสร็จละ <laughs> เอาไอ้นี่เพื่อนเราเหรอเนี่ย ว่าเราเริ่มใหม่ยืนหากันอยู่แหลกนะค่อนข้างจะแหลก ถ้าหลุดก็ต้องขอโทษด้วยแกได้สามดาวไปกันเลยเพลงก็พอนะเนี่ยฟังดีๆนะ เพลงสีชมพูแบบอื่นอะ เราลองไปที่อ่า อะ The fuck อาวุธ แม่ง ก็ลองเข้าไปที่ไอ้นี่เพราะว่าอันนี้มันมี ให้ใส่พลาสเตอร์อยู่นะ นี่ใส่พลาสเตอร์ไปเลยแน่น่ารักอะเลย กระดิ่งก็น่ารักค่ะ ถุงนวมได้หนึ่งอันแล้วนี่เต็มแล้วครับผมเพิ่มพันแม่ง เอาเพิ่มได้แล้วเหรอ The fuck อ่ะอ่ะมันต่างกันยังไงอ่ะอู้ได้ท่าใหม่มาด้วย ไปดูคนอื่นซิว่ามีอะไรให้เพิ่มหรือเปล่า อีเชี่ยแม่งตัวนี้ใส่กางเกงในแม่ง ใช้เอ้ยไอโฟน the fuck แต่ส่วนตัวชอบกระโปรงชอบชุดคนนี้นะส่วนส่วนตัวชอบชุดนะดูมันขี่แพนด้าวิ่งอะน่ารักเนาะในรูปเนี้ยน่ารักมันดูมันเมะดีแต่รูปข้างนอกเออ ก็ใช้ได้ใช้ได้อืม ก็อันต่อต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็รีวิวจบแล้วนะก็จะเป็นแค่นี้แหละจริงๆอะ ถึงตัวเราไม่ใช่เหรอ กิจกรรมมันๆน่ารักอะคนเนี้ยเหมือนปฏิบัติการรักจัดคุณทะยานฟ้าเดี๋ยวฟักครั้งแรกของรุ่นน้องคืออะไรวะดูหน่อยดิ อืมกิจกรรมล็อกอินเจ็ดวัน รับก่อน เฮ้ยคนนี้เหมือนอี แม่งลืมชื่อคนเนี้ย แม่ง อะไร คะแนนสะสมแลกแต้มเหรอ เน็ตหลุดนิดหน่อยนะ อ๋อนี่ไงต้องรับไปเรื่อยๆจำได้ละแม่งเหมือนอาซึนะคนเนี้ย คนที่อยู่ในเนี้ยแม่งเหมือนอาซึนะทุยอะไรกับตัวนั้นอะไรตัวที่อยากได้เหรอ ตัวเนี้ยอยากได้ เอาได้ด้วยเหรอวะล้อเล่น อ๋อทาเวลของทีมถึงสี่สิบสามอ่ะเก็บเวลกันดีกว่าค่ะ เนื้อเรื่องนะแล้วเลเวลเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะหนึ่งนะโอเคหนึ่ง น่าจะตั้งชื่อญี่ปุ่นกว่านี้หน่อยนะ แลทุเรศมากเลย โอเคปะสู้กันเลยอยากได้ตัว มีสองดาวไปเนี่ยไม่มีเลยนะแม่งพวกมึงไปฝึกเทควันโดมาใหม่นะ ฉันไปใส่ของใหม่มาแล้วพวกมึงตายแน่นี่นะท่าใหม่กู พวกเราไม่มีท่าใหม่เลยแกโกงนี่หว่าเอาก็มึงไม่มีของให้ drop ให้มันเลยอะ เออปล่อยมันไปก่อนนะเอออันนี้เดี๋ยวเก็บ skill กูรีบว่ะ เออกระเด็น นี่เป็นสาย supporter นะไอตัวนั่นนะไอแพนด้า จะเปิดเพลงให้ฟังนะ เออดังเกินดังเกินดังเกิน เฮ้ยเอาเลย ไม่ไม่ได้ยินแน่ๆตายก่อนใช้ท่าอนาถอะ เอาปรึบ เย้ลงเว level up นะคะก็การรีวิวก็แค่นี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะเล่นต่อไปอาจจะมี part สองด้วยบ๊ายบายค่ะ